สวัสดีค่ะ Songkhla หนึ่ง Station วันนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับการประชุมบุคลากรเพื่อดำเนินการวิเคราะห์ความเสี่ยง เกี่ยวกับการปฏิบัติงานที่อาจเกิดผลประโยชน์ทับซ้อน ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง โดยมีขอบเขตการประเมินความเสี่ยงการทุจริตประกอบไปด้วย ความเสี่ยงการทุจริตเกี่ยวกับการพิจารณาอนุญาต อนุมัติ ความเสี่ยงทุจริตในความโปร่งใสของการใช้อำนาจและตำแหน่งหน้าที่ ความเสี่ยงการทุจริตในความโปร่งใสของการใช้งบประมาณ และการบริหารจัดการทรัพยากรภาครัฐ ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์ ข้อที่หนึ่ง เพื่อสร้างสืบทอดวัฒนธรรมสุจริต และแสดงเจตจำนงในการบริหารราชการให้เกิดความคิดแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวม สอง เพื่อแสดงความมุ่งมั่นในการบริหารราชการโดยใช้หลักธรรมาภิบาล สาม เพื่อตรวจสอบการบริหารงานและการปฏิบัติราชการของเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ให้เกิดการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว ในตำแหน่งหน้าที่อันมิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมาย ให้ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดี ยืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม ถูกกฎหมาย โปร่งใส ตรวจสอบได้ และ สี่ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นศรัทธา ต่อการบริหารราชการแผ่นดินแก่ผู้รับบริการ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและประชาชน ไปดูภาพบรรยากาศการดำเนินการประชุมเชิงปฏิบัติการกันเลยค่ะ Songkhla หนึ่ง Station ลาไปก่อน เจอกันใหม่กับกิจกรรมครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ